สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOEI นะคะ วันเป็นการอยู่ไต้หวันวันที่ 3 แล้ว ซึ่งยังไม่ใช่วันสุดท้าย <laughs> ตอนเช้าเราก็ตื่นมา พร้อมกับพบว่าแม่กับพ่อออกไปซื้อส้ม คือโรงแรมมันอยู่ในเขตชุมชน ชุมชนที่ดื่มน้ำโซดา hot spring เป็นน้ำปกติค่ะ ก็ <laughs> แม่ก็ออกไปเพราะว่ามันมีรถกระบะเหมือนแบบเขาหอบส้มมาจากสวนอะไรเงี้ยเขาผ่านไปแล้วเห็นแบบคนอื่นๆเขาออกไปซื้อกันอะไรเงี้ย แม่ก็เลยออกไปซื้อพ่อก็ออกไปด้วย ก็ได้ส้มมากิน <laughs> ก็ได้ส้มมากิน หลังจากนั้นนะคะ เราก็ คือเช็คเอาท์แล้วแหละ แต่ว่านี่ก็เลยถ่ายรูปกับประตูตรงข้ามโรงแรม เป็นประตูที่สวยมาก ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ก็เลยถ่ายวิดีโอกับมันแบบเท่ๆ คูลๆ อะไรอย่างนี้ ซะหน่อยก่อนที่เราจะจากกันไป ขอบคุณโซดา hot spring ที่ไม่ได้ลงไปแช่ทั้งตัว โอเค คราวนี้ เราก็เดินทางไปต่อนะคะ ไปที่ คือว่าเราจะไปวัดที่หนึ่ง เห็นเขาไปกัน ก็เลยว่าจะไปที่นั่น ก่อนไปเราไปกินข้าวก่อนด้วยที่ร้าน Su'ao Su'ao ไม่รู้เหมือนกันว่าร้านอะไรจำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ลอง search ดูอะลอง search ดีกว่า สงสัยอยู่สูอะไรขึ้นมา Su'ao โอ้ โอ้ Su'ao ไม่ใช่ร้านทุกคน เข้าใจผิด Su'ao คือนี่แหละ คือเมืองโซดานั่นแหละ มันคือโซดา โซดา township ใช่ ใช่ค่ะ Su'ao คือโซดา township อยู่ที่ยี่หลัน City หรือยี่หลัน Country นี่แหละ โอ้ยได้ชื่อของ ของจากคลิปที่แล้ว เฮ้ย ดีจังอะไรเงี้ย มันคือน้ำพุเย็น Su'ao ใช่ มันเย็น ใช่แล้วเขาบอกให้เราแช่ นั่นแหละหลังจากนั้น เราก็ขับรถออกมาค่ะ ไปที่ นานฝังโก Lovers Bay นานฝังโก Lover Base ไปถ่ายรูป แต่ไม่ได้ถ่าย <laughs> คือไม่ได้ลงไปเพราะฝนมันตกค่ะแต่ว่าเราได้พบกับ วัดมันไม่ใช่วัดมันคือศาลเจ้าที่หนึ่ง มันคือศาลเจ้าที่หนึ่ง คือตัวของเบอันเนี้ยมันเป็นหน้าฝนใช่ไหมคะมันก็เลยแบบว่า มันก็เลยเปียกๆแฉะๆค่ะมันก็เลยแบบ แต่ว่ามันเป็นท่าเรือสำหรับพวกชาวประมงมาจอดเก็บเอาไว้มีรูปภาพด้วยสวยมากคือสีมันสวยมากสีมันสดมากๆแล้วเราก็เข้าไปศาลเจ้านี้ คือไม่รู้มันคืออะไรมันมีเทียนอันใหญ่2อันอยู่ข้างหน้า แล้วมีอันเล็กอยู่ข้างใน แล้วข้างบนก็แขวนโคมแดงแล้วก็ไม่มีใครเฝ้าอยู่เลยเหมือนแบบว่าเข้าไปไหว้ได้ ก็เลยเข้าไปไหว้ แล้วก็ถ่าย ป้ายเหมือนเป็นป้ายบทสวดมนต์อะมาด้วยเพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็ไม่รู้อีกว่ามันคืออะไรสุดท้ายก็ทำไปทำมาทำยังไงก็ไม่รู้ทำไม่เป็น คือจะอยากจุดธูปธูปมันใหญ่มากธูปมันใหญ่มากๆก็ทำไม่เป็นอยู่ๆก็มีคุณตาคนหนึ่งอะเดินออกมา จากใน ศาลเจ้าแหละคือ บ้านเขาอยู่ข้างๆศาลเจ้าแล้วมันเปิดประตูถึงกันได้คือเหมือนเขาเป็นคนดูแลศาลเจ้าเลยแหละเขาก็เดินมาแล้วก็สอนเราจุดธูป แล้วก็สอนเราไหว้ ก็คือธูปจุดแล้วก็เอาออกไปข้างนอกข้างนอก ก็จะมีกระถางธูปใหญ่ๆเหมือนในหนังจีนให้เราปักแล้วก็ขอพร แต่ไม่เข้าใจว่าทำถูกหรือเปล่าแต่ก็ได้ทำ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็ไปต่อที่ที่เราต้องการจะไปนี่ถ่ายรูปหน้าศาลเจ้ามาด้วยศาลเจ้าที่เขาสอนเราเนี่ยเสามันใหญ่มากทุกคนซูมซูม เนี่ยแบบอะไรอ่ะงง มากไม่รู้มันคืออะไรนึกว่าเป็นถึงสถานที่เราต้องมาแล้วนะจริงๆ แต่ไม่ใช่ สิ่งสถานที่เรามาคืออันนี้ ชื่อว่า อ่านยากค่ะขออนุญาตใช้โพย ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่ทราบ เอาเป็นว่ามันคืออย่างนี้แล้วกัน ถ้าใครรู้ก็บอกด้วย หรือว่าเราควร search เราควร search เนาะเราควร search แหละ จริงๆแล้ว อย่ามั่วอย่ามั่วให้มันมากนัก มันเรียกว่า Nanfang'ao Jin'an Temple วัด Nanfang'ao Jin'an จินอา จินอา ถ้าอ่านไม่ผิด Temple คือตอนที่เราไปถึงอ่ะเขาจัดงานเหมือนงานแต่ง เพิ่งเสร็จไปค่ะอยู่ตรงข้างล่าง ถ้าเห็นว่ามันจะมีประตูสองฝั่งใช่ไหมที่เป็นกลมๆอ่ะ คืออีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันมี ผ้าใบสีแดง เปิดไอ้กันฝนไว้อยู่นั้นตรงนั้นคือทางเข้าแล้วอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นกลมๆที่อยู่ฝั่งขวาคือทางออก ก็เข้าไปมีห้องน้ำ แต่ว่าก็มีคนเขาตั้งโต๊ะจีนกำลังแบบเก็บโต๊ะจีนเลยแต่ว่าเหมือนแบบยังมีบางกลุ่มนั่งอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปก็ไปไหว้พระได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คเอาท์ออกจาก Su'ao Township <laughs> ที่เป็นน้ำโซดา น้ำพุเย็นโซดาของเรา ตอนแรกคิดว่าน่าจะเช็คเอาท์ก่อนที่จะไปนี้ แต่พอมาดูอีกทีก็ไม่ใช่ คือเดินทางไปก่อนแล้วก็เช็คเอาท์แล้วจริงๆระหว่างเดินทางอ่ะเราปวดห้องน้ำด้วย แล้วเราก็แบบปวดมากไปไม่ถึงอ่ะ ก็เลย แวะห้องน้ำคือก่อนที่กลับมาถึงที่พักเราเพื่อเช็คเอาท์เราหาห้องน้ำไม่ได้เราก็เลยแบบคิดว่าศาลเจ้าต้องมีห้องน้ำอยู่แล้ว หลังจากประสบการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเข้าศาลเจ้ามาสองที่ มั่นใจมากว่าศาลเจ้าที่ไหนก็มีห้องน้ำซึ่งมันมีจริงๆ ซึ่งมันมีจริงแต่มันต้องไปข้างหลังศาลเจ้าแล้วมันแบบน่ากลัวมากอ่ะ น่ากลัวมากคือนึกถึงหนังแบบ ฮ่องกงที่เขาแบบว่า แบบลับลมคมในอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปหาห้องน้ำข้างหลังใช่ไหมประเด็นคือเห็นป้ายแต่ห้องน้ำชายไม่เห็นป้ายห้องน้ำหญิงตอนแรก ก็เลยเข้าห้องน้ำชายก็ได้ทนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันล็อกประตูห้องส้วมไม่ได้ ก็เลยว่าโอ้ my god แต่ก็ฉี่นะ แล้วก็มีคนเข้ามาฉี่แล้วก็แบบต้องรอให้เขาออกไปก่อน <laughs> สุดท้ายพอเดินลงมาก็พบว่าห้องน้ำหญิงอะมันตรงไปอีกนิดเดียว ครับ <laughs> หลังจากนั้นเราก็เช็คเอาท์เสร็จแล้วก็ขับรถต่อมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อที่จะไปสถานที่ต่อไปนะคะ ก็คือเราอาจจะไปกินข้าวกันก่อน เรียกว่าชิม Fish Ground ชิม Fish Ground อยู่ที่ ใจอ่าวชี่ Township อยู่ที่เมืองเดียวกันก็คือ ยี่หลาน Country ยังอยู่ที่หลาน Country อยู่ ซึ่ง มันเป็นข้าวจริงไหม คือเราไม่หาข้อมูลเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ใช่ เพราะมัน fishing ground เราก็ไปตรงนั้น เปล่าวะ ใช่เหรอคะ ปึ๊บ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินท่านี้เดินทางไกลเลยขอเล่ายาวๆเลยนะคือแบบว่า มันเป็นอะไรที่แบบไกลมากคืออย่างที่บอกคือเราอ่ะจะข้าม จังหวัดต้องข้ามภูเขาเข้าใจไหมแล้วเราไม่ได้ขับขึ้นเป็นภูเขานะเพราะเขาตัดอุโมงค์แล้วเป็นอุโมงค์ที่ยาวมากยาวแล้วไม่พอ รถติดในอุโมงค์ ที่อยู่ชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงหนึ่งอะในหนึ่งอุโมงค์แล้วต้องเข้าประมาณ 3-4 อุโมงค์อะ คือแบบแล้วปวดห้องน้ำน้องสาวปวดห้องน้ำแล้วแบบ แย่มากคือหาห้องน้ำไม่ได้เลยไม่มีเลยคือเราแต่มันจะมีแบบว่าเหมือนแบบ คนที่เขาคอยดูแลทางด่วนคือที่ทางที่เราไปมันเป็นทางด่วน เราก็แวะเผื่อว่าจะได้เข้าห้องน้ำที่สำนักงานของเขาแต่เขาไม่ให้เข้าไม่รู้ทำไมอ่ะเขาก็เลยบอกว่าให้เราตรงไปก่อนแล้วก็มีห้องน้ำไม่มี แย่มากอ่ะแล้วแบบว่า เราอยู่ในรถถนนนะลองนึก อยู่ในถนนแล้วปวดห้องน้ำอ่ะ แบบ3 ชั่วโมงอ่ะ สุดท้ายก็ต้องลงจากทางด่วนลงมากลางคือข้างทางด่วนในไต้หวันมันจะเป็นทุ่งนา ทุ่งนาเลยแต่แน่นอนว่าเราไม่ลงไปฉี่ในทุ่งนาที่แบบโล่งเปิดโล่งเลยนะเปิดโล่งเลยลงไปฉี่ไม่ no way no way มากๆ คือ no way สุดๆแล้วแบบว่าสุดท้ายก็เลยแบบเดินขับไม่ได้เดินขับรถไปเรื่อยๆขับรถไปเรื่อยๆ ตาม ทางไปเรื่อยๆค่ะก็ได้เข้าห้องน้ำในโรงงานแห่งหนึ่งที่แอบเข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออกมาใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นอีกแล้วก็ปวดฉี่อีกเพราะว่ามันติดอยู่อีกมันติดอยู่อีกหลายชั่วโมงได้ปวดฉี่อีกแต่ว่าโชคดีตอนนี้คือเราเจอห้องน้ำเป็นห้องน้ำกล่องสีฟ้า คือรูป ก็คือ กล่องสีฟ้าเข้าไปก็นึกว่ามันจะสกปรกเนาะอะไรเงี้ยแต่ไม่สะอาดมากสะอาดมากแล้วแบบว่า คือสะอาดมากมันมีนวัตกรรมที่แบบว่ามันจะไม่มี มันจะฟัชเรียกว่าฟัชอะไรกดน้ำลงอ่ะ กดน้ำลงแล้วหายไปเลย หายไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทิ้งทิชชู่ลงไปได้ด้วยไม่ต้องทิ้งทิชชู่แบบในถังเหมือนกับที่เราไปเจอ อะไรเงี้ยแต่เหมือนหรือว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะทุกที่ในไต้หวันจะทิ้งทิชชู่ลงถังได้แต่ว่าคนไต้หวันไม่ทำ หรือยังไง น่าคิดนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราก็เข้าห้องน้ำได้ใช่ไหมคะแล้วก็ข้ามเมืองได้เมืองที่เรา จะไปเลยที่เราจะไปพักในต่อไปเนี่ยก็คือ ใกล้ๆกับสนามบินเพราะเราจะบินกลับกันแล้วในวันพรุ่งนี้เราจะบินกลับกันแล้ว ก็คือ เถาหยวนนี่แหละกลับมาที่เถาหยวนตอนแรกเราก็ต้องพักก่อน1คืนเราก็ไปพักที่ Hotel 191 Hotel 191เนี่ยมันเหมือนม่านรูดเลยทุกคน <laughs> คือมันเหมือนมากคือมันแบบว่าห้องน้ำก็ใสๆมีหน้าต่างใสๆเปิดให้เห็นจากในห้องน้ำเข้าไปในห้อง อะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบว่าติดแบบสีชมพู แล้วมันก็อยู่ในตึกที่แบบเป็นตึกแถวตึกแถวตึกแถวอย่างเงี้ย แบบเดียวๆแล้วมีหลายชั้นแล้วเราเข้าไปก็เหมือนว่า คือมันใช้ได้หลายรูปแบบมันเหมือนโมเทลอ๋อมันเหมือนโมเทลไม่เหมือนแบบ hotel อ่ะมันเหมือนโมเทลมากกว่ามันเลยเรียกว่า Hotel 191คือแบบชั้นที่เราไป มัน hotel มันจะมีอยู่3ชั้น ที่ตึกแถวนั้นนะมันจะมี9ชั้น hotel มี3ชั้นส่วนที่เหลือเป็นบริษัทขายประกันเฮ้ย รู้ปะ คือแบบเห็นในปุ่มลิฟต์ไงมันเขียนเอาไว้อะ ทีนี้เราถึงเวลากลับแล้วนะคะแล้วก็ขับรถเนี่ยแหละคือ เฮ้ยเดี๋ยวเล่าก่อนว่าตอนที่เราอยู่ hotel เนี้ยเราได้ออกมาข้างนอกด้วย ตอนกลางคืนนะตอนคือวันที่24เราออกมาซื้อของแบบพวก drugstore ของไต้หวัน ซึ่งแบบว่าของมันแพงอะของมันแพงมันราคาเท่าประเทศไทยมันไม่เท่าราคาบาทเงินบาทไทยมันไม่เหมือนกับที่ญี่ปุ่นที่มัน มันไม่ใช่ ทีเนี้ย ก็ออกมาซื้อของนิดหน่อยแล้วเราก็กลับเข้าไปนอนต่อตอนเช้าตื่นมาก็ต้องกินข้าวก่อนก็เดินออกมากินข้าวที่ร้าน feel เหมือนร้าน ไม่ได้มีอยู่ในที่ว่านี้แต่ว่า คือมันเหมือน Sizzler แต่ว่า low class กว่า คือว่าไงดีอะไม่ได้เหมือน Sizzler และเอาใหม่นะเหมือนเคยไปกินร้านราเมงที่เราต้องกดตู้ข้างหน้าก่อนแล้วก็ได้ตั๋วมาแล้วก็ไปยื่นให้ไหมแบบนั้นเลยแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องไปกดตู้ เพื่อให้ได้ตั๋วมาเราเข้าไปคุยกับเขา แล้วเขาก็จะให้ใบเหมือนเป็นใบของเราที่มันเป็นถ้าเราไปร้านสุกี้เขาจะให้ใบนั้นมาว่าเราจะเอาผักเอาหมูอะไรเงี้ยเอาอย่างนั้นเลยเขาจะให้แต่ว่าเนี้ยจะเป็นใบแบบว่าเอาแซนด์วิชเอาข้าวผัด หรือว่าเอาโซบะหรือว่าเส้นอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแต่มันแปลใน Google Translate บอกมันคือโซบะแล้วก็จะมีเบเกอร์มีอะไรต่างเป็นร้านอาหารเช้าร้านอาหารเช้าครอบครัวของไต้หวันดูเหมือนว่ามันจะเป็นร้านที่แบบว่า local แล้วไม่ใช่ local เพราะว่ามัน local เพราะว่ามันอยู่ทุกที่ในไต้หวัน อยู่ทุกที่ แล้วก็กินอันนั้นก็อร่อยดีก็แปลกดี <laughs> กินเสร็จแล้วก็กลับมา check out ที่ hotel 191ของเรา แล้วก็เดินทางไปที่เท่าหยวน National Airport ก็บินกลับไทยค่ะ จบอยู่ที่พอกลับมาไทยแล้วก็กินนิตยาไก่ย่าง คือแบบว่าอยากกินส้มตำ <laughs> จบแล้วสำหรับทริป ญี่ปุ่นไต้หวันที่ไต้หวันดูจะเป็นไฮไลท์มากกว่า จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย